เรื่อง
ขั่วใส่เกลือเนาะ
นี่เกลือตัว
มืดเอาจักการเลย
นี่ยังวะนี่ยัง
ขั่วแมงเม่า
ขอโทษที่วิน
เมนูเด็ดครับพี่น้อง คั่วแมงเม่าครับผม บ่ โอ้ได้การนะครับผม สายจวดครับ นี่ คั่วแมงเม่าครับผม เมนูเด็ดครับ โอ้ได้บ่หลายครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องคั่วแมงเม่าครับผม ใส่เกลืออย่างเดียวครับผม ครับ บ่ได้กินโดนเลยพี่น้องสมัยตั้งแต่กี้เลยครับ เอาแต่พ่อแต่แม่เฮ็ดให้กินครับพี่น้อง เพิ่งสัมผัสครั้งแรกในชีวิตครับผม ไปรอนะครับ แซ่บหรือบ่แซ่บไปลองเบิ่งกันครับผม รอคั่วมันแห้งก่อนครับ สูตรนี้ใส่แต่เกลือนะครับพี่น้อง ใส่ซอสอิหยังใส่บ่ได้นะครับ คั่วแมงเม่าครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมแห้งที่รอแล้วครับ พี่น้อง ไปพี่น้องไปชิมครับผม โอ้ยสุดยอดครับ ครับพี่น้อง ใส่บ่หลายครับ มันออกหน่อยครับผม สูตรเด็ดครับผม ซิมครับ
อืมเอา
ป่า
เดี๋ยว
เอาพลิกหน้าพลิกหลัง คันบ่ได้แก้มันสิ
ใบมากกินเบิดปีได้โลดวะเนี่ย
โอ้ยข้อยก็กินเบิดปี
เอา แต่บ่มักบ่อยากกินปีมัน
อืม
มันสิมันโพด
อืม
แก้วอะไรที่
นี่สุดยอดแล้ว
ไม่รู้
แล้วก็ ว่ามันอันนี้เมนูนี่แบบ บ่อันตรายนะ เฮากินใน
เมาใหญ่เนาะ
ในอันที่ว่าพอดี
เข้มอยู่บ่ล่ะ
ว่ามันคักอยู่นะ ใส่เกลือ
เข้มแน่ๆ มันดี
ให้จำไว้เด้อ เข้ม ตัวนี้ คันพ่อจะใส่ได้ตรงไปลูกเนี่ย
จำบ่ได้ว่ามันกินโดนปานใด
สิให้
ใส่เป็นเด็กน้อย
สิให้เด็ดๆ อีกด้วย คันว่า แม่นบ่ครับ แบบอะไรเต็มจานอยู่
นัวพอดีครับ
นัวพอดี
มันจะ
กุดจี่ก็กินนำยายต่อนี่ล่ะ เอาเพื่อน
เอา
มาสิ